งองูนี่ตัวอะไรนะใครรู้บ้างเอ่ยเรามาท่องก่อยกอไก่กันเร็วๆเด็กๆท่องเสียงมันดังเลยนะอ่าเร็วท่องเลยให้ถึงงองูนะท่องให้ถึงงองูว่าตัวอะไรที่มาก่อนงองูอ่าท่องเลยค่ะกอไก่กอไก่ค่ะ แน่มีคนไม่ท่องนะเดี๋ยวตอบไม่ได้นะ ปอปูน happy birthday แล้วหลับไปหรือเปล่ายังไม่ตื่นหรือเปล่าปอปูนหายเงียบไปเลย เมื่อคืนฉลอง birthday หายเงียบไปเลย อ้าวข้างหน้างองูคือตัวอะไรคะพอใจ อ่ามีคำตอบมาละเพื่อนบอกว่า คอระฆัง เอ๊ะหน้าตาคอระฆังเป็นยังไง ใช่ไหมคอระฆังใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเธอคอระฆังอย่างเงี้ย เนวาใช่ไหม ใช่ไม่ใช่คอระฆังไม่ถูกหรือผิดเนี่ยครูอางก็งงๆจำไม่ได้อะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเนี่ยเด็กๆใช่คอระฆังไหมไม่ใช่เหรอคะอ่ะแล้วตัวอะไรอะคะ อ๋อ มอม้าแต่ นิด ปั๊บบอกว่ามอม้าแต่ต้องเป็นไงคะ หัวแตกโอ้ครูอังไม่ได้ตีหัวมันแตกอะสิมันเลยกลายเป็นมอม้าอ๋อ ตีหัวมันแตกก่อนป้องป้องเป็นคอระฆังเลยใช่ไหมคะ อ่าอันนี้คอระฆังหรือยังน้ำลิน ใช่คอระฆังหรือยังใช่แล้ว คอระฆังงองูอ่ะแล้วหน้าคอระฆังตัวอะไรคะใครตอบได้เอ่ย ไข่อยู่ในล้าวอ่ะท่องไป ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะอยู่หน้าคอระฆังเนี่ย คอควายเหรอคะ ใช่ไหมเอ่ย เบ้นคอควายถูกไหม ควายคอคนคอระฆังอ้าเพื่อนบอกมาว่า คอคนใช่ไหมเบ้นอ๋อ คอคน ถูกไหมคอคนคอระฆังงองูอ้าวแล้วหน้าคอคนล่ะคะตัวอะไรคะ ตัวอะไรน้ำลิ้นหน้าคอคน อ่า อ้าวเพื่อนบอกว่าหน้าคอคนคือคอควายถูกไหมคะ โอเชียนบอกคอควายใช่ไหมอ่า ใจน้ำลินอ้าวลองท่องสิคะคอควายคอคนคอระฆังงองูแล้วหลังงองูคือตัวอะไรคะเด็กๆคะ หลังงองูคือตัวอะไรจอจานใช้ดีต่อไป ต่อไปจอจานใช้ดีแล้ว ต่อไป ชอชิงตีดังท่องด้วยค่ะชอชิงตีดังต่อไป ตัวอะไรคะ อ้าวชอช้างวิ่งหนีใช่เลยต่อไป ช้างวิ่งหนีอะไรคะเธอ ทีมสิบสามอ้าว เด็กๆตอบว่าซอโซ่ ล่ามทีอ่ะไม่รู้ถูกหรือผิดเรามาท่องกัน คอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่โอ้ถูกต้องเลยตบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเลยตบมือตัวเองด้วยค่ะ อ่าดูใหม่ คราวนี้ดูตัวนี้หน่อยไหม ตัวนี้เริ่มละอ๋อ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ทอถุงใช่ไหม ไม่ใช่กอไก่เพราะมีหัวอยู่ข้างล่างเราเรียกว่าถอถุงเอาไว้ใส่ของใช่ไหมคะ อ้าวถอถุงข้างหน้าถอถุงตัวอะไรล่ะคะ อ้าวท่องกอกไก่ถึงถอถุงเลยเด็กๆท่องเลยค่ะกอกไก่คุณครูอังรอฟังอยู่ Newton ท่องดังๆลูก ขอเสียงดังๆด้วย มีคนไม่ท่องนะต้นน้ำเธอท่องดังๆลูก เบนเทน ปอปุนท่องดังๆเร็วพิมพ์เก้าดังกว่านี้นิดนึงพิมพ์เก้า ไตตัน ขอเสียงดังๆหน่อย อันอันอยู่บ้านก็ต้องท่องนะอันอัน ดีๆท่องหรือยัง อ้าวได้คำตอบมาแล้วฟ้าใสพิมพ์สิบสามได้บอกว่าพีทบอกว่า บอกว่าเป็น ตอเต่า นี่ใช่ตอเต่าไหมคะ ใช่ไหมคะเด็กๆคะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ นี่ตัวอะไรอ่ะ แล้วเด็ก เหรอเบนอ้าวแล้วตอเต่าเป็นยังไงอ่ะ จำตอเต่าไม่ได้อ่ะ ตอเต่าหัวแตก ไม่ใช่นะถ้าตอเต่าหัวแตกก็ต้องอย่างนี้สิ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่หัวตอเต่าแตก พอใจอะไรแตก ตอเต่าเป็นไง ตอเต่าต้อง ดูนะ ถ้าดอเด็ก ใช่ไหมคะ ดอเด็ก เด็กเดินหลังตรงแต่ถ้าตอเต่าเต่าเดินหลังหักใช่ไหม คอผุบผุบโผล่โผล่ด้วยใช่ไหมดอเด็กหัวเข้าในไอ้ตอเต่าหัวเข้าในโผล่ไปโผล่มาได้แต่ต้องหลังหัก เห็นไหมคะต้องมีอย่างนี้อ้าวตอเต่า แล้วหน้าตอเต่าตัวอะไรอะคะ ตอเต่าถอถุงข้างหน้าตอเต่าตัวอะไร อ่าดอเด็กแล้วข้างหน้าดอเด็กตัวอะไรคะ ข้างหน้าดอเด็กตัวอะไรคะเนตรเธอ ตัวอะไรคะ อืมตอเต่าหลังหักไปแล้วอ่าแล้วหน้าดอเด็กตัวอะไรลูก ใครรู้บ้างเอ่ยท่องไว้ก็ไก่ก่อน ท่องไป มีคนไม่ท่องนะเนี่ยเบนเทน ขอเสียงท่องดังๆด้วย Newton ตอบมาแล้วว่านอนเนนถูกไหมเอ่ย ปั๊บก็บอกว่านอนเนนอ่ะลองดูสิ นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนต่อไป ทอถุงแบกขนต่อไป ต่อไปตัวอะไรคะ อ่าเพื่อนบอกว่าทอทหารอดทนต่อไป ทอธงคนนิยม อะไรอีกคะ ทอธงคนนิยม อ้าวนอนหนูต้อง <laughs> นอนหนูขวักไขว่ต่อไป ต่อไป อ่าบอใบไม้ทับถมเอ๊ะถูกไม่ถูกเรามาท่องกันใหม่สิเอาเริ่มเลยค่ะ นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงคนนิยมนอนหนูขวักไขว่บอยไม้ทับถมถูกต้องไหมคะ ถูกไม่ถูก ถูกไหมคะถ้าถูกตบมือด้วย ถูกไหมคะอ่าบอยไม้เสร็จแล้วปอ อ๋อจำได้นะอ่าอีกข้อนึง เก่งมากเลยอ่าอีกข้อหนึ่งอืมอันนี้จะเอกละอืม อืม เมื่อกี้หัวเข้าในนี่หัวออกนอกแล้วกลายเป็นตัวอะไรเอ่ย นี่ตัวอะไรคะ ใครรู้บ้างตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้คือตัวอะไร พอสำเภาใช่ไหมคะเอาละสิฮะพอสำเภาหรือถอถุงเอาให้แน่เอาให้แน่ เบนถอถุงหรือพอสำเภาลูกพอสำเภา อ้าวข้างหน้าพอสำเภาคือตัวอะไรข้างหน้ามอม้าเหรอ ใช่เหรอเธอ ข้างหน้านะข้างหน้านะข้างหน้าพอสำเภาตัวอะไร ตัวที่มาก่อนพอสำเภาตัวอะไร ตัวอะไรคะ ยอยักษ์เลยเหรอน้ำลิน อ่าลองท่องตอบไปสิ ข้างหน้านะพอพานเหรอ อ้าวเอาเร็ว Newton มาแล้ว Newton ได้คำตอบที่ถูกแล้วคนอื่นเร็วเร็ว อ้าว เพื่อนบอกว่า ฟอฟัน Newton บอกฟอฟัน อ้าวฟอฟันแล้วหน้าฟอฟันละตัวอะไร พอพาน แล้วหน้าพอพานล่ะคะตัวอะไร หน้าพอพานตัวอะไร เพื่อนบอกว่าฝอฝา ใช่ไม่ใช่อ่ะ ลองดูที่ถูกไม่ถูก ฝอฝาในบ้านพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบต่อไปตัวอะไร พอสำเภากลางใบต่อไปเป็น มอม้าคึกคักอ่าต่อไป มอม้าคึกคักต่อไปเป็นยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ต่อไป ตาต่อไป วอแหวนลงยา ถูกไม่ถูก เราเรามาท่องกันสิ อ่ะเรามาท่องมาพร้อมกันอ้าว ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป รอลิงไต่ลาววอแหวนลงยาอ้าวคุณครูอังอ่านแล้วเด็กๆอ่านให้ครูอังฟังบ้างสิเอาอ่านพร้อมกันค่ะ ตัวอะไรคะ เอาอ่านดังๆเลย ดังๆเลยค่ะ Newton เบนเทน เธอฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป รอลิงไต่ลาววอแหวนลงยาอ่ะเรามาอ่านออกเสียงพยัญ พร้อมกันอ้าว พอ ยอ รอ รอ ออ่านได้ไหมคะ อ่ะอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งขอเสียงดังๆนะตอนนี้ได้ยินเสียงพีชเสียงเบนเสียงข้าวหอมอยู่แต่คนอื่นยังไม่มีเสียงนะ ฝอ ฟอ ฮอ มอ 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 เก่งมากค่ะตบมือตัวเองด้วยค่ะเก่งมากๆค่ะอ่านได้เก่งจริงๆ สุดยอดเลยเก่งมากๆ เอาล่ะ คุณครูอ่างเมื่อเช้าที่บอก เอ่อ ได้เงินมาใส่กระปุกยี่สิบเอ็ดบาท ยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ย เอาไปใส่กระปุกออมสินละ อืม ก็นึกนะ ว่าจะไปซื้ออะไรดีใส่กระปุกออมสินแต่เก็บไว้เรื่อยๆดีกว่านะคะ ยี่สิบเอ็ดบาท คุณครูอ่างมีเลขสองกับเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เมื่อเช้าที่เราบอกกัน ยี่สิบเอ็ดมีเลขสองกับเลขหนึ่ง ดูดีนะ ดูดีนะ ครูอ่างมีเลขสองกับเลขหนึ่ง อืม เลขสอง นักเรียนชูนิ้วขึ้นมา เลขสอง ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว ชูหรือยัง อ่า เลขสอง ถ้าครูอางเป็นคนก็จะมีคนอยู่สองคน ถูกไหมคะ เดินเป็นเพื่อนกันเลย เดินเป็นเพื่อนกันเลย สองเนี่ยเดินกันเป็นคู่ ไหม เดินเป็นคู่ เป็นสองคนเดินคู่กันเลย นักเรียนมองในร่างกายนักเรียนสิ มีอะไรที่มันเป็นคู่กันบ้างอะ ที่มันมีสองอะ ที่มันเป็นคู่กันเลยอะ อ่ะ มองสิ มันมีอะไรที่เป็นคู่กันบ้างเอ่ย มีมือสองมือถูกต้อง มีขาสองขา มีอะไรอีกที่เป็นสอง มีมือ มีขา มีหูสองหู อ่ะ จับหูด้วย อ่ะ มีแขนสองแขน มีตาสองตา อ่ะ มีอะไรอีกแล้วที่เป็นสอง โอ้โห เก่งมาก มีแขน มีขา มีหู มีตา มีคิ้ว อู้ จับคิ้วดูดิ มีสองคิ้วไหม โอเค สองคิ้ว อ้าว มีเข่า หัวเข่า รู้จักหัวเข่าไหม จับหัวเข่าเลย มีหัวเข่าสองข้างไหม มีหัวเข่าสองข้างไหม อ่า มีหัวเข่าสองข้าง อ้าว สอง อ่า มีอะไรอีกคะที่สอง รูจมูก เบ้นบอกรูจมูก อ่า จิ้มรูจมูกดูซิว่ามีรูจมูกสองรูไหม มีไหม สองรู โอ้ รูจมูกสองรู มีแก้มสองข้างไหม เพื่อนบอกมีแก้มสองข้าง อ่า มีแก้มสองข้าง ข้อศอก รู้จักข้อศอกไหม ทีมสามบอกว่ามีข้อศอกสองข้าง อ้าว ข้อศอกสองข้าง อ้าว อันนี้คือเป็นคู่กัน ใช่ไหมคะ เออ เหมือนเรามีรองเท้า เรามี เรามีขา เอ่อ ขาสองขา เรามีเท้าสองเท้า แต่ถ้าเราใส่รองเท้าเราก็ใส่รองเท้าสองข้าง เราใส่รองเท้าไปโรงเรียนข้างเดียวได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก ไม่ได้ ถ้าเราเกิดใส่รองเท้าข้างเดียวไปโรงเรียนอ่ะ คนก็หัวเราะ โอ้ มาได้ยังไงอะ แต่รองเท้าข้างเดียว เพี้ยนหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า ใช่ไหม มันก็ต้องใส่รองเท้าไปสองข้าง ก็ใส่คู่หนึ่ง เขาเรียกว่ารองเท้าหนึ่งคู่ อ้าว ถุงเท้าล่ะคะ เราก็ใส่กี่ข้างเหมือนกัน ถุงเท้าใส่กี่ข้างคะลูก แล้วก็ใส่สองข้างเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เออ ใส่ถุงเท้าข้างเดียวไปได้ไหม ก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวคนก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรอะทำไมใส่ถุงเท้ามาข้างเดียวอะอืมแล้วก็ต้องใส่ถุงเท้าไปสองข้างก็ใส่เป็นหนึ่งคู่เราก็เรียกว่าหนึ่งคู่ รองเท้าเรามีหนึ่งคู่ถุงเท้าเรามีหนึ่งคู่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันเป็นคู่กันอยู่ เราใช้อันเดียวไม่ได้ เราใช้อันเดียวไม่ได้เราต้องใช้เป็นคู่ คนนี้ก็คนก็เป็นคู่กันเดินไปคู่กัน แต่พอคนนี้เลขนี้เลขอะไรนะ ดูสิ เลขนี้คือเลขหนึ่ง หนึ่งต้องไปกี่คนไปแค่คนเดียว มีใครเดินไปเป็นเพื่อนไหม ไม่มีมีคู่ไหม หนึ่งมีคู่ไหม หนึ่งมีคู่ไหม ไม่มีเดินคนเดียวเหงาจังเลยอ่ะ ไม่มีเพื่อนเดินเป็นคู่กับเราเลยไม่มีใครคุยกับเราเลยเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเขาจึงเรียกว่าเลขคี่ คี่คอควายนะคะไม่ใช่ ขอไข่ที่ขี้อุจจาระนะ เออ นะคะไม่ใช่ขี้อุจจาระนะอันนั้นขี้ที่ในส้วมนะอันนี้เป็นเลขเขาเรียกว่าเลขคี่ ถ้าสองเขาเรียกว่าเลขคู่ คออูคูคูเอกคู่นะคะอืม วันนี้จะรู้จักเลขคู่กับเลขคี่ นะครูอาจจะลบให้ดูนะอ้าว ตกลงว่าถ้ามีคู่เราเรียกว่าเลขคู่ถ้าไม่มีคู่เราเรียกว่าเลขคี่ เลขนี้ของครูอังคือเลขอะไร เลขสาม เลขสามมีคู่ไหม เพื่อนบอกว่าเลขสามเป็นเลขคี่ไม่มีคู่ อ่ะดูเลขสามนะเราวาดรูปสามรูปนั้นหนึ่งสองสาม มีคู่ไหมอ้าวอันนี้คู่กัน คู่ก็คือสองอันคู่กันอันนี้มีคู่ไหม ไม่มีเห็นไหมคะเพราะเลขสามเป็นเลขคี่ ใช่ไม่ใช่ เลขสามเป็นเลขคี่อ้าวแล้วถ้าเลขสี่ล่ะคะเป็นคู่หรือคี่คะ อ่ะเราวาดเลขสี่นะ หนึ่งวงสองวงสามวงสี่วง อ้าวจับคู่มันสองคู่อ้าวอันนี้คู่กับอันนี้อ้าวหนึ่งคู่ อันนี้มีคู่แล้วอ้าวตกลงเลขสี่มีคู่ไหมคะเด็กๆคะ เลขสี่มีคู่ไหมคะ มีไหม มีจึงเรียกเลขสี่ว่าเลขคู่ อ่าเด็กๆลองชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วมีคู่ไหม มีไหม ไม่มีสองมีคู่ไหม สองมีคู่ไหม สองมีคู่ไหม สองมีคู่ไหมคะ มี ห้ามีคู่ไหม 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 ไม่มีอ่ะอ่ะลองดูสิ อ่ะเราทำคู่กันนะอ่ะนี่คู่กันหนึ่งก็นี่อันนี้คู่กัน อันนี้เหลือมีคู่ไหมอันเนี้ย อันนี้มีไหมไม่มีเรียกว่าเลขคี่ ครูอังชูนิ้วข้างนี้สามนิ้ว ข้างนี้สองนิ้ว สองกับสามรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ สองกับสามมีคำตอบมาแล้ว เรามานับพร้อมๆกันว่าตรงกับที่เพื่อนตอบไหมว่าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่เลยห้าเราจับคู่กันนะหันหน้ามาชนกันอันนี้คู่กับอันนี้อันนี้คู่กับอันนี้อันนี้มีคู่ไหมนักเรียนลองทำนิ้วตัวเองสิเอาหันหน้ามาชนกันเลย และจะเหลืออยู่หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ มันไม่มีคู่ เดินไปแป๊บหนึ่งกลายมาเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกลายเป็นหก จับเข้าไปหากันหกมีคู่ไหมคะเด็กๆคะ หนึ่ง จับหรือยัง ตกลงหกมีคู่ไหมคะมีเหลือไหม มีเหลือไหม หกเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะตกลง หกเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ หกเป็นเลขคู่มันมีคู่กัน ใช่ไม่ใช่คะ อ้าวค่ะเดี๋ยวตอนเย็นนี้กลางวันนี้กลับไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่เราเอานิ้วคุณพ่อคุณแม่มาจับกันห้านิ้วเจ็ดนิ้วมันมีคู่กันไหมเรามาเจอกันดูสิเรามาจับให้มันคู่กันแล้วมันมีคู่ไหมถ้าไม่มีคู่เราเรียกว่าเลข เรียกว่าเลข คี่ ถ้ามีคู่เราเรียกว่าเลข คู่ รู้จักเลขคู่เลขคี่หรือยังคะ ถ้ารู้จักแล้วตบมือด้วย ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ช่วยอธิบาย